สวัสดีครับ อยู่กับของงัวพ่อวานคือเก่าครับเช้านี้ครับบรรยากาศช่วงเช้าๆแดดก็บ่ทันออกหรอกครับ แต่ว่างัวแดงมาทุกตัวครับ
ลูกซุปเปอร์แมน
แดงมาทุกตัวเด้อมาเบิ่งงัวตัวแรกกันก่อนครับ นี่พ่อวานได้มาใหม่สดๆครับพี่น้องครับ ตัวนี้คือลูกซุปเปอร์แมนครับ ลูกซุปเปอร์แมนนั่นนะครับนั่นหนาแดงๆเด้อสีแดงแน่นอนนี่ รับประกันความแดงแท้หู้ก็หู้นี่ ตัวแรกพ่อวานเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
10,000
10,000
หมื่นเดียว
บ่มีเศษบ่มีเกินพี่น้องหมื่นเพียงเพียง
มันไปเป็นผู้รถให้ผม
หมื่นเพียงเพียงถ้าไปเป็นคู่ตัวนี้ลดให้ได้อีกเด้อพี่น้อง เบิ่งตัวแรกก่อนครับนี่ลูกซุปเปอร์แมนนี่ โอ้ดีเชื่องดีครับ ตัวแรกครับหมื่นเดียวโอ้ยหมื่นเดียวเซามางามแท้ หน้าหนาแดงๆเลยพี่น้องลูกซุปเปอร์แมนเด้อพุ่นนะ โค้งสร้างดี สายเลือดดีเด้อตัวนี้ครับ ลูกซุปเปอร์แมนครับ แดงจึงครึ่งเลยหมื่นเดียว หมื่นเดียว ถ้าไปกับตัวนี้สามารถลดได้อีก ตัวนี้เท่าไดพ่อวาน
ตัวนี้9,500
ตัวนี้9,500ง่วย สูสีกันครับพี่น้องครับต่างกันแต่สีครับ ตัวนี้เข้มกว่า ตัวนี้9,500เอาหูคือกันครับ ตัวนี้จับได้ไปได้ ไปน้ำกันนี่สองชุดนี่ลดได้อีกครับพ่อวานว่า
คุยกันได้
ขอพิกัดใกล้ๆพ่อบ่เกิน200โลเบายันว่า <laughs> นี่เบิ้งพี่น้อง เล็บงามทั้งสองตัว10,000ตัวนี้9,500เอาพี่น้องงัวบ่พอ20,000เด้อนี่สองตัว สองตัวได้งัวบ่พอ20,000
ยกสุดไปหมื่น
ยกชุด จังโทรหาพ่อว่านอีกที่หนึ่งครับ
ยกสุดจังโทรหา หมื่นกว่าบาทยกสุด
นี่ เบิ้งครับ
<coughs> ยับไปลูก
ตัวแรกลูกซูเปอร์แมนครับ ตัวนี้ลูกซูเปอร์แมนนี
ของแท้ของแท้
่ ตัวนี้10,000ตัวนั้น9,500ครับ พี่น้องครับ ไปน้ำกันเด้อจังสิได้ราคาถูกกว่านี้ครับ นี่ฮู้ๆเลย ตัวที่สองนี่9,500ครับลำตัวยาวดี นี่ แดงดีอยู่ดอกครับ
ที่สองลูกหดตัน
ไป ตัวนี้ลูกฮุตตันครับเพราะว่านว่าลูกฮุตตันครับ
หดตันมีใบมีหลอดเบิด แต่ว่าหันหาบ่เห็น
ปูนเบิ่งครับ อ้าวสนใจครับชุดแรกผ่านไปครับ
หลอดสามหลอด
ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองครับ ตัวที่หนึ่ง10,000ตัวที่สอง9,500ครับอ้าวผ่านไป เดี๋ยวมาเบิ่งชุดที่สามครับวันนี้ครับ
ชุดที่สาม
ชุดที่สาม อันนั้นสองตัวแล้วมาแต่ตัวที่สามครับ
เอาเป็นชุดซะก่อน
ตัวที่สามกับเป็นชุดที่สอง
เรื่องมากครับ ตัวนี้มาก่อน
นี่ครับ ตัวนี้ครับ
บ่เอาตัวนี้ตั้งหาก
ตัวนี้ตั้งหาก
เอาชุดซะก่อน
เอาไปชุดซะก่อนเพราะว่านว่า รอเพราะว่านจังน้อยครับ
ชุดสองชุดสองหมอ
อันนี้ชุดแรกครับชุดแรกตัวหนึ่ง 10,000 ตัวหนึ่ง 9,500ไปน้ำกันเลยพี่น้อง หรือใครอยากแยกก็โทรหาพ่อว่านอีกที่หนึ่งเด้อ มาเบิ่งชุดที่สองครับบัดนี้ครับ นี่ ชุดนี้เท่าไดพ่อว่าน
ชุดนี้ ตัวละ
ตัวละ11บ่
10,500
ตัวละ 10,500
ลดราคาแล้ว
ลดราคาเด้อพี่น้องตัวละ 10,500 นี่ตัวละ 10,500 สองตัวก็สิเป็น 21,000 นาว
PS68
ยกชุดเด้อพี่น้องนี่สองตัวนี่ 21,000 ตัวละ 10,500 บ่พอพันครับตัวละ 10,500 สองตัวหูๆเลยเชื่องๆเลย 10,500
ยกก็ได้แยกก็ได้
นี่ ยกได้แยกได้ครับ ง่วงหูดีเบิดทั้งสองตัวใส่ใหญ่ขึ้นมาแน่ครับนี่ ประมาณ10 เดือน8 เดือน9 เดือน10 เดือนครับ เมาสีดำครับ 10,500 เมาสีแดงก็ 10,500 ยกชุดครับ 21,000 ครับ ชุดนี้ก็น่าสนใจครับเล็บงามหมดทั้งสองตัว เพศดำหมดทั้งสองตัวเด้อพี่เบิงครับ เพศดำหมดทั้งสองตัว พุ่นน่ะ เงาอาลาดหนาดีขนาด นี่ เบิ่งครับยืนเฮี้ยงกันลองซองเลยถือกันดีครับ 21,000 ชุดนี้ถือกันดีถือตัวละ 10,500 นี่ ชุดที่สองครับชุดที่สอง ตัวนี้สายเดียวครับ
สายเดียว นี่ใส่กันก็ได้
สายเดียวสายเดียวนี่ ตัวนี้นานกแก้วครับนานกแก้วดังคมๆเลยดังคมๆเลย สูงกว่าเป็นร้อยเท่าใดเพราะว่า
ร้อยเหยียบ130
เกือบ130ครับนี่ ดังดงๆคมๆครับตัวนี้สาวใหญ่เปิดไว้เท่าใดครับ
เปิดไว้ลดราคาอีก20,000ผม13,500
13,500 จาก 35,000เด้อเพราะว่าใจดีมื้อนี้เอา 13,500 พ่อ
จาก 35,000จาก 15,000
จาก 15,000 เหลือ 30,000 โอ้เหลือ 13,500
เอากลับกัน
เหลือ 13,500 พี่น้อง <laughs> จาก 15,000
คันเอา3ตัวนี่ยังมีโปรโมชั่นให้
แน่3ตัวยังมีโปรโมชั่นโอ้รายละเอียดหลาย
ตีราคาเดียวกันไปเลย
โทรมาหาพ่อว่านเด้อพี่น้องเด้อมาคุยน้ำพ่อว่านเอารายละเอียดนี่
สุดนี่สุด3นี่
13,500 สาวใหญ่นี่นานกแก้วเด้อนานกแก้ว 13,500 ดังคมๆเลยนี่สาวใหญ่ครับสาวใหญ่ งัวแดงมาตัวโตเด้อพี่น้องบ่มีงัวขาวจักตัวเด้ออยู่นี่เด้อ เพราะว่ามันขึ้นมือซื้อครับนี่แดงเข้มๆเลย แดงเข้มๆเบิ่งครับแดงเข้มๆครับ มีตัวนี้อยากเหลืองเข้มครับออกไปหาแดงพุ่นละเหลืองเข้มแต่ว่าซุ่มนี้เข้มอีหลีครับ เข้มอีหลีครับ นี่ มื้อนี้มีมาฝากโอ้
ใส่สู้เพิ่น
ห้าตัวเอาย้ำอีกก่อน
คู่หนึ่งคู่สอง มาคู่ใด
เอาคู่ที่แรกครับคู่ที่แรกครับ ตัวนี้11,000ตัวนั้น9,500อ้าวยกชุดเด้อคู่แรกนี่คู่แรกนี่ คู่แรกนี่ครับ คู่แรกลูกซูเปอร์แมนครับตัวนั้นลูกฮุตตันครับ ตัวนี้11,000ตัวนั้น9,500เป็นเท่าไดครับ19,500ไปน้ำกันกะลดได้อีกเด้อ19,500นี่ชุดนี้ ชุดที่สองครับชุดที่สอง 21,000ชุดที่สอง21,000ไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อถือตัวละ15,000 21,000นี่สองตัวนี่คือชุดที่สอง ถือตัวละ15,000นี่ชุดที่สองนี่ ตัวนี้แม่ใหญ่ครับสาวใหญ่ครับบ่มีคู่เด้อตัวนี้
คันไปนำกันกันราคาเดียวกันก็ได้
13,500ถ้าไปน้ำชุดนี้หรือไปน้ำชุดนี้เอาน้ำราคาเดียวกัน
ไปนำชุดนี้
ไปน้ำชุดนี้เอาน้ำ15,500นี่สามตัวถือตัวละ15,000เด้อถ้าไปสามตัวนี่ถ้าไปน้ำเซตที่สองครับ ตัวนี้ก็สิเหลือ15,500ครับราคาเดียวกันหมดสามตัวนี่ ถ้าแยกคือบ่ได้ครับถ้าแยกคือบ่ได้ถ้าไปตัวเดียวนี่คือบ่ได้13,500ครับไปตัวเดียวนี่ครับ นี่ อ้าวรายละเอียดสอบถามพ่อว่านอีกที่หนึ่งเด้อครับพี่น้องครับ ฝนจะมาแล้วครับทางปทุมราชครับ ด่วนเด้อพี่น้องเด้อฝนตกกระทรงคือเก่าครับบ่ได้หยุดครับบ่าวยันครับรอส่งแล้วนี่ รอส่งแล้วล้างรถถาแล้วนี่ นี่ครับบ่าวยันครับมาเบื้องหน้าใกล้ๆครับบ่าวยันนี่นี่แหละนะบอส <laughs> คนรูปหล่อเสียงดีเสียงหวานนี่เสียงหวาน
น้ำตาลก็บ่ได้กินได้
<laughs> น้ำตาลไม่กินเสียงคือหวานแท้ <laughs> นี่สุดยอดสุดยอด จบคลิปครับพี่น้องจบคลิปฝนสิมาแล้วโอ้ยเขาก็งามงามพุ่นน่ะ เขางามอีหลีครับ เขางามง่วงงามเด้หน้าพ่อว่านพุ่นน่ะอุ้ยหนาอึดปึด สุดยอดสุดยอด